มามาเบิ่งแม่บ้านไปเฮ็ดหยังสู่กินเฮามื้อนี้พี่น้อง เฮ็ดหยังกินเนาะ
ตำสะไบนาง
ตำสะไบนางบ่ครับมื้อนี้
แม่นตำสะไบนางงามๆ
อืมเอาโอเคครับมากินตำสะไบนางกับบ่าวแดกเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาพักนั่งอะไรครับพี่น้องเครื่องปรุงคือจะเผ็ดแท้พี่น้อง จะใส่เบิดเด้อ เอาโอเคครับไป ไปทาเบิ่งตอนรับประทานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เป็นเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศเด้อว่าในประเทศก็ดีเนาะเพียงเนาะสุหมองสุบอลสุเกียสุมุม กลับมาพบมาพอกันที่เก่าแล้วครับกับบ่าวแดกได้เป็นเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมาตอนบ่ายๆแล้วพี่น้องเนาะบ่ายบ่ายค่ำๆบ่ายแก่ๆแล้วพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ได้เนื้อกินมาฝากพี่น้องก็คือตำสะไบนางนะพี่น้องเด้อแก้ง่วง ตำสะไบนาง นี่ละมาลุยกันเลยเด้อพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นสิเติมน้ำบ่อน้ำยาเนาะเข้าโลกบ่เนาะ บ่เติมมันก็บ่แม่นซ่องบ่าวแดกนะเนาะเอาเติมเติมเติม คนเคยเติมก็ขออนุญาตเติมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะรออัน จีกระตือดีนะพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมาจวดเท่า คือเก่า สารคามน่ะบ่ต้องคือเก่าได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเก็บทองเนาะลุย ตำสะไบนางแก้ง่วงพี่น้อง อุ้ย นอนเบิดมือ จะเป็นหยังอยากจะนอนอรด ง่วงนอน ปาดแม่บาดแม่ซอยให้นอนนี่ อืม มีขนมน้ำพี่น้องจะมาหยัง อือแซ่บตัวไหนพี่น้อง อืม อืม กรอบกรุบขนาด อืม แม่บ้านนี่ไปรับร้านไหนพี่น้อง สามโมงครึ่งพอดีละมื้อนี้ตอนนี้ ฟังยังพี่น้องเนี่ย กรอบดีแดง ป้าตัวแม่บ้านแม่เพิ่นบ่ได้หั่นให้บ่ฮึ อื้อหือ กับหลวงกับบุงแซ่บๆพี่น้องกรอบกรุบกรุบ อืม ต่ำบ่ค่อยมีน้ำปานใดพี่น้อง อมน้ำบ่นี่ฮะ อืม กินกับลวกผักบุ้งแซ่บพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ กินอยู่หน้าบ้านได้เป็นไว้ข้างหลังกับหน้าบ้านบ้านแดกเลยพี่น้อง อืม ป่าปีกา แซ่บ ว่ามันแม่นตัวเนี่ย อืมมันแม่นเพื่อน โอ้คักคักคัก มีหมักบะระน้ำเพื่อน อื้อหือ เดี๋ยวพูดเลยพี่น้อง อืม แล้วไม่อยากพี่น้อง